โรงเรียนบ้านภูมินิยมพัฒนา ภูมิใจเสนอ รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท ประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา ด้านที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยรวมมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเป้าหมายมาตรฐานของสถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน เช่นโครงการค่ายพุทธบุตร การสวดมนต์ในทุกเย็นวันศุกร์ ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี มีความใฝ่รู้ มีทักษะการแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ การตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล โดยโรงเรียนได้ส่งเสริมทักษะเหล่านี้ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ผู้เรียนมีความสามารถในการแข่งขัน ได้รับรางวัลดีเด่นในด้านต่างๆ เช่น รางวัลโครงงานสุขภาพนักเรียน ด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ด้านที่ สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูมีทักษะการจัดกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย พัฒนาสื่อและนวัตกรรม ให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูมากมาย ตัวชี้วัดที่ สาม กายภาพ จำนวนอาคารเรียน และอาคารประกอบการเรียน เพียงพอต่อการใช้งาน จำนวนครูต่อนักเรียน หนึ่งต่อยี่สิบ ระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี เช่น ระบบน้ำ ระบบไฟ สามารถใช้การได้ทุกอาคาร รวมทั้งระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีบริการทุกห้อง เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในกระบวนการจัดการเรียนรู้ได้ ด้านที่ สี่ การบริหารจัดการ วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านภูมินิยมพัฒนา มุ่งจัดการศึกษา พัฒนาให้ผู้เรียน มีความรู้ คู่คุณธรรม ยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่สากล การปฏิบัติงานเป็นไปตามพันธกิจของสถานศึกษา ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตามที่เป้าหมายกำหนดไว้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล พัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ บรรยากาศในการทำงานเป็นไปอย่างกัลยาณมิตร ทำให้โรงเรียนสามารถบรรลุเป้าหมายเดียวกันได้ ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ด้านที่ ห้า สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านภูมินิยมพัฒนาได้ให้ความสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ระบบการสื่อสารไร้สายในโรงเรียน ครอบคลุมทุกพื้นที่ มีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงเรียนส่งเสริมให้คณะครูทำงานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น Facebook Canva ส่งคุณครูเข้าอบรมกับหน่วยงานต่างๆ เป็นต้น ด้านที่ หก ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น โรงเรียนให้บริการห้องประชุม สนามกีฬา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สถานที่ในการจัดการแข่งขันทางวิชาการ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเครือข่าย การแข่งขันกีฬาเครือข่าย นอกจากนี้ยังให้บริการชุมชนในทุกด้าน คณะกรรมการสถานศึกษา มีบทบาทในการวางแผน กำหนดยุทธศาสตร์ รวมทั้งมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ องค์ประกอบที่ สอง ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ความเป็นมาของนวัตกรรม ตามประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม เรื่องผลการประเมิน ไอ ที เอ พบว่าโรงเรียนยังไม่มีนวัตกรรมการบริหาร และยังขาดการกำหนดทิศทางในกระบวนการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านภูมินิยมพัฒนา จึงได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม พัฒนาโมเดล ขับเคลื่อนความรู้ คู่คุณธรรม นำภูมิใจ ให้ภูมินิยมพัฒนา สู่โรงเรียนคุณภาพ เพื่อสร้างคุณภาพ และพัฒนานวัตกรรมด้านกระบวนการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ รวมไปถึงพัฒนาเทคโนโลยีด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน จึงเกิดเป็นกระบวนการพัฒนานวัตกรรม พัฒนาโมเดล โดยมีองค์ประกอบดังนี้ กระบวนการ process ขั้นวางแผน plan ประกอบไปด้วย P H และ A P Participation การประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน ภาคศาสนา หน่วยงานราชการอื่น ๆ สถานศึกษาในเครือข่าย H History การศึกษาประวัติความเป็นมาของโรงเรียน การช่วยเหลือของชุมชนตั้งแต่สมัยก่อตั้งโรงเรียน A Analysis การวิเคราะห์ที่ตั้ง บริบท สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา มีการสำรวจ บริบท สภาพปัญหา การประชุมเชิงปฏิบัติการ แต่งตั้งคณะกรรมการภาคีเครือข่าย และผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานกิจกรรม ขั้นดำเนินงาน Do ประกอบไปด้วย T และ T T ตัวที่ หนึ่ง เทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยี และสารสนเทศในการดำเนินงาน มีการปรับปรุงการทำงานจากกระดาษ สู่ระบบออนไลน์ร่วมกัน บุคลากรภายในโรงเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ T Teamwork การทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ การทำงานร่วมกันระหว่างบุคลากรภายในองค์กร และบุคลากรกับกรรมการสถานศึกษา ขั้นตอนการติดตาม ตรวจสอบ เช็ค ประกอบไปด้วย A และ N A Assessment การนิเทศ ติดตาม และตรวจสอบผลการดำเนินงาน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้ารับการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผล คุณครู มีการบันทึกกิจกรรม พฤติกรรมของผู้เรียน ลงในแบบประเมินพฤติกรรม ตามเกณฑ์การวัดและประเมินผล N Network เครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ การเข้ารับการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลจากเครือข่ายชุมชน หรือคณะกรรมการการจัดการศึกษา ระดับเครือข่ายสังขะสาม หรือจากหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง การปรับปรุงและพัฒนา Act ประกอบไปด้วย A และ Feedback A Adjustment การปรับปรุงและพัฒนางานให้ดีขึ้น ผ่านการวิเคราะห์ การประเมิน และนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงแก้ไข และนิเทศติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนอย่างต่อเนื่อง Feedback การให้ข้อมูลย้อนกลับ การใช้แบบสอบถาม เพื่อตรวจสอบความพึงพอใจที่มีต่อการบริหาร และการจัดการสถานศึกษา ผลที่เกิดจากการดำเนินงาน ผลต่อสถานศึกษา โรงเรียน ผ่านการประเมิน และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ผลที่เกิดต่อคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีนวัตกรรมในการดำเนินงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ผลที่เกิดต่อนักเรียน ด้านภูมิรู้ นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที อาร์ ที โอ เน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีผลการแข่งขันรางวัลศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ ด้านภูมิธรรม นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดี มีความซื่อสัตย์ มีวินัยในตนเอง ตรงตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ด้านภูมิใจ นักเรียนมีความรู้สึกในด้านบวก มองเห็นคุณค่าในตนเอง การใช้ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม เป็นการพัฒนาโดยใช้ทรัพยากรที่หลากหลาย มาประยุกต์เข้ากับการออกแบบและเทคโนโลยี จนสามารถสร้างนวัตกรรม เพื่อเกิดประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนได้ การยอมรับนวัตกรรม นวัตกรรมพัฒนาโมเดลได้ถูกเผยแพร่บนเว็บไซต์ของโรงเรียน รวมทั้งมีการเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ผ่านเพจ Facebook ของโรงเรียน มีการเผยแพร่ให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ ภายในเครือข่ายการจัดการศึกษาสังขะสามตาตุ่มจันทร์